คาบต่อไปเรียนวิชาครูศรีธัญญาอีกแล้วกูไม่อยากเรียนเลยว่ะเอาตรงๆทำไมมามู่กลัวครูถามแล้วตอบไม่ได้ไงดี
เอาไว้
เขาก็รู้อยู่อ่ะว่ากูตอบไม่ได้ก็แม่งเล่นถามกูทุกคาบเลยแล้วทำไมครูอ่ะไม่ถามพวกมึงบ้างวะ
วายของพวกเนี้ยเขามีทริคพวกเขาอ่ะรู้กันหมดแล้วแล้วคนอย่างแกเนี่ยแล้วทำไมยังไม่รู้อีกวะไอ้โม่
ทริคอะไรอ่ะ
คิดดูนะถ้าสมมติว่าครูพูดอะไรมาเนี่ยถ้าเป็นฉันนะฉันก็จะพยักหน้าไปก่อนแต่ที่จริงอ่ะไม่รู้เรื่องหรอกแต่ก็พยักหน้าไปก่อนเข้าใจปะส่วนฉันนะฉันจ้องตาครูเลยทำตาแข็งใส่เลยครูหัวไม่กล้าซบตาฉันด้วย
ส่วนฉันนี่นะทำท่าเหมือนจดตามครูเว้ย แต่ที่จริงแล้วอ่ะกูวาดรูปเล่นนะ
เป็นไงเป็นไง
ส่วนฉันนี่นะไอ้จังหวะที่ครูกำลังสอนอยู่นี่นะฉันก็เล็งก่อนเลยพอครูจะหันมาถามฉันปุ๊บฉันนี่นะก็คิงถามก่อนเลยนะก็ถามคำถามที่ครูเพิ่งพูดไปนั่นแหละทีนี้ครูก็ไม่กล้าถามฉันแล้วเพราะว่าดูเหมือนฉันน่ะเป็นคนมีความรู้
โถ่แล้วมันเหลือทริคอะไรให้กูบ้างวะ
เดี๋ยวขอคิดแป๊บนะ
ช่วยกูหน่อยเร็วว่าไงวะ
ตามครูไงไอ้โม่พอครูแกพูดอะไรมานะแกก็พูดตามครูเลยเหมือนแบบแกมีส่วนร่วมอ่ะ
ทำไมกูคิดวิธีนี้ไม่ออกวะ
นั่นไงไอ้โม่มันเหมือนมีส่วนร่วมไง
วิธีนี้นี่ง่ายเลย นั่งเรียนทั้งหมดทำความเคารพ
สวัสดีครับคุณครู
วันนี้ไหนมู่ดูกระตือรือร้นนะ
ดูกระตือรือร้นไปไม่เสร็จวันนี้
คาบที่แล้วครูให้ไปอ่านบทที่4มาคาบนี้ครูจะถามคำถามทบทวนมีใครอ่านมาบ้างไหมคะ
มีใครอ่านมาไหมเอ่ยเราอ่ะมีใครอ่านมาบ้างไหมครับ
ครูครับครูจะให้พวกผมอ่านในสิ่งที่ครูสอนไว้ในคาบที่แล้วใช่ไหมครับ
ก็ใช่ไง
ใช่สิ
ก็นั่นไงนายสมพงษ์เธอเนี่ยดูมีความรู้กว่าเพื่อนแน่เธอแอบไปอ่านมาแล้วใช่ไหม ครูไม่ถามเธอหรอกนะสมพงษ์
แผนนี้ฉันได้ผลว่า อดตอบซะแล้ว
ครูไม่ถามเรื่องของสมพงษ์เธอแอบไปอ่านมาแล้วใช่ไหม
นี่คำถามครูนะทำไมพระเจ้ากรุงธนบุรีถึงทำสงครามหลายครั้ง
ทำไมต้องทำหลายครั้ง คิด
มีใครจะยกมือไหม
ยกมือไม่เอ่ยมีไหมครับ
ถ้างั้นครูสุ่มนะ
ครูสุ่มนะครูจะสุ่มแล้วนะ
ใครโทรมาเนี่ยพอ. ค่ะพอ.
ค่ะ
สอนอยู่ค่ะ
สอนอยู่ค่ะสอนอยู่
เฮ้ย ไล่ออกทำไมคะเนี่ย
ไล่ออกทำไมครับเนี่ย
ศรีธัญญาทำอะไรผิดคะ
ศรีธัญญาทำอะไรผิดคะ
คุยกันดีๆก่อนหรือเปล่า
คุยกันดีๆหรือเปล่าเนี่ย
ศรีธัญญาไม่ยอมนะคะยังไงก็ต้องศึกษากันก่อนนะคะ
ศึกษากันก่อนสิ
โอ้ยกูก็ไม่กลัวกันไหลควาย
ไม่กลัวสิไอ้ควาย
เอาเฮ้ย นายโม่
มู่
เชียเธอด่าครูนะ
เมื่อกี้เธอด่าครูอ่ะ
เมื่อกี้เธอด่าครูไอ้ควาย
เธอด่าครูไอ้ควาย
นายมู่พ่อแม่เธอไม่สั่งสอน
พ่อแม่เธอไม่สั่งสอนเฮ้ย
ไอเด็กเวร
เฮ้ยไอเด็กเวร
นายมู่ฉันจะเชิญผู้ปกครองเธอ
ฉันจะเชิญผู้ปกครองเธอ
เธอบ้าเหรอนายมู่
จะบ้าเหรอ
นี่ออกไปเลยนะครูไล่เธอออก
ฉันไล่เธอออก
เจอดีแน่
ดีแน่
ไอ้ควาย
ไอ้ควายเฮ้ย
ฝากไว้ก่อนเถอะ
เฮ้ยได้ผลว่ะนี่ครูไม่ถามกูสักข้อเลยนะนี่ขนาดกูไม่ได้อ่านหนังสือเลยถ้าครูถามกูนะกูตอบสักข้อไม่ได้เลยเพราะว่ากูเนี่ยนะพูดอย่างที่พวกมึงบอกนั่นแหละ
ครูก็คงไม่ถามมึงอีกสักครั้งแล้วแหละ